สวัสดีครับ ผมบาส Upgrade Bike ครับสำหรับ EP แรกนี้ผมจะมาแนะนำการทำร้านซ่อมมอไซค์ เปลี่ยนยาง เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ใส่ของตกแต่งว่าเริ่มแรก ลงทุนประมาณเท่าไหร่ เครื่องมือที่ต้องใช้มีอะไรบ้าง เครื่องมือหลักๆที่จำเป็นใช้ใน ร้าน เปลี่ยนยาง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ที่ของที่ต้องสต็อก หลายๆอย่างมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับ ตามผมมาครับ นี่หลักๆเลยครับ จะเป็นตู้เครื่องมือ ตู้นี้มาตั้งแต่ร้านเก่าครับ เครื่องมือมีอะไรบ้าง ส่วนใหญ่ครับ นี่หกเหลี่ยม หกเหลี่ยมหัวบอล หกเหลี่ยมหัวดาว ลูกบล็อกพิเศษต่างๆ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นพวกครีม อันนี้เป็นชุดบล็อกต่างๆ ลูกบล็อกสำหรับบางรุ่นที่ต้องใช้ เป็นดาวครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้เครื่องมือทั่วไปครับ แล้วก็เป็นชุดบล็อกเล็ก หกเหลี่ยม อันนี้ก็เป็นชั้นวางพวกน้ำมันน้ำยาต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องมือครับ โต๊ะทำงานที่สั่งตัดขึ้นมา อันนี้เป็นเครื่องย้ำสายถักครับสำหรับร้านที่ทำแรกๆ ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ครับ อันนี้ไว้สำหรับย้ำสายถักเฮลโดยเฉพาะเลยครับ ที่ทางร้านผมทำ เดี๋ยวให้ดูกัน นี่ครับ อันนี้จะเป็น สีสายถักต่างๆ หัว อันนี้ครับ นี่เป็นของแบรนด์เฮล นี่ครับ แล้วก็จะเป็นพวกประแจต่างๆ ตัวที มาถึงตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นลิฟต์สำหรับใช้ยกรถเวลาทำรถต่างๆที่บางทีเราที่เกียจก้ม เราก็ยกขึ้นมาแล้วก็ สามารถทำได้ แต่ลิฟต์ตัวนี้ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ใช้ครับ บางทีใช้ก็มาจอดรถที่ ต้องจอดยาวๆ แล้วต้องทำรื้ออะไรพวกนี้เยอะๆครับ จะมาจอดตรงนี้ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นอะไหล่ต่างๆครับ โช้คของเล็กๆน้อยๆที่ไว้ขาย น้ำมันเครื่องกระจกปั๊ม อันนี้ครับ อันนี้ก็ค่อยๆลงไปเรื่อยๆครับ ตู้นี้เป็นงานคาร์บอน มีงานคาร์บอน มีล้อ ต่างๆ นี่ครับ โดยรวม อันนี้ก็เครื่องมืออีกอย่างหนึ่งคือ stand ยกรถ stand ยกข้างหลัง stand ยกหน้า ต้องมีนะครับตัวนี้ พวกนี้ก็เป็น ตู้ของแต่ง นิดหน่อย อันนั้นก็เป็นปั๊มเบรก ผ้าเบรก สำหรับห้องนี้จะไม่มีอะไรมากครับ มีแค่นี้ แล้วตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่ผมไว้ ทำรถ ไปครับ เดี๋ยวไปดู อีกห้องหนึ่งดีกว่า ไป มาครับ นี่ อันนี้เป็นห้อง service เก็บยาง เก็บต่างๆครับ อันนี้เป็น ตัวนี้ เครื่องถอดยาง มีแขนกลไกสำหรับกดยาง เอาไว้สำหรับกดยางแข็งๆที่ใช้แรงเยอะๆครับ ตัวนี้ ช่วยได้เยอะเลย ตัวที่2เลยนี่ เป็นเครื่องถ่วงล้อ เครื่องตัวนี้เป็น น่าจะเป็นดิจิตอล แล้วก็ ถ่วงได้ล้อเล็ก แล้วก็ ล้อใหญ่ก็ได้ ถ่วงล้อโปรอาร์มอะไรได้หมดครับ เพราะว่า ตัวนี้ผมก็มีทำเพิ่มมา อันนี้สำหรับ ถ่วงล้อโปรอาร์ม ครับ อันนี้เป็นห้องนี้จะเป็นส่วนใหญ่เป็นงานเครื่องครับ งานเครื่องรถเล็ก อันนี้เป็นเครื่องมือที่แยกไว้ต่างๆเลยสำหรับทำงานเครื่อง อันนี้ไม่มีไม่ได้เลยครับสำหรับร้านขายยาง อันนี้ผมก็ สต็อกยางไว้ ของผมเป็น Pirelli 5 ดาวนะครับ ก็เลย จะเก็บยาง Pirelli เยอะไว้เยอะมาก ส่วนใหญ่สต็อกของผมครับ จะอยู่ประมาณ ต้อง ไม่ต่ำกว่า100เส้นนะครับ เอาให้ครบทุกไซส์ของรถสกูตเตอร์เลย เพราะว่าบ้านเราไอ ตลาดรถสกูตเตอร์ดีมากนะครับ ผมจะมี ส่วนใหญ่ช่วงนี้จะเป็นของ X-Max Forza ที่ขายดีๆครับ ผมจะเก็บไว้ อันนี้ลดลงไปเยอะเหมือนกันครับ ปกติจะวาง2แถว2แถวเรียงกันเลย นะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มลมที่ไว้สำหรับใช้กับเครื่องถอดยางแล้วก็ไว้เป่าลมต่างๆในร้าน ตัวนี้ไว้สำหรับยกรถครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ก็มาแนะนำเบื้องต้นเกี่ยวกับร้านของผมเฉยๆว่าถ้า ใครอยากจะลงทุนเบื้องต้นมีอะไรบ้าง ก็ งบประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับ
อย่างแรกเลยก็ตู้พร้อมเครื่องมือ ราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่ 20,000 บาทขึ้นไป แล้วแต่เครื่องมือที่เราซื้อมาครับผม 2 ก็เครื่องถอดยางล็อกลม ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 30,000 บาท ถึง 55,000 บาทเป็นต้นไปครับ 3 เครื่องถ่วงล้อ ราคาเริ่มต้นก็ประมาณ 30,000 บาทขึ้นไป ถ้าในกรณีที่เป็นดิจิตอลก็อาจจะเป็น 50,000 บาท 60,000 บาท แล้วแต่รุ่น แล้วแต่ยี่ห้อด้วยครับ 4 ปั๊มลม ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 10,000 กว่าบาทขึ้นไปเลยครับ แล้วแต่ความจุ แล้วแต่ แรง ที่เราจะเลือกมาใช้ครับ
ก็อันไหนถ้ายังไม่จำเป็นก็ตัดออกได้ ก็ค่อยๆลงทุนไปเหมือนผมครับ ผมก็เริ่มจาก เครื่องมือกล่องเดียว ของแต่งอีกนิดนึง แล้วก็ค่อยๆซื้อค่อยๆเติมไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้แบบลงทุนตูมทีเดียว เพราะว่าตอนนั้นก็เอาตรงๆเลยครับ มีงบประมาณ ตอนผมเริ่มร้านนี่งบประมาณ100,000 เดียว ต้องมีให้ครบทุกอย่าง เครื่องมือ ของที่ต้องใช้ของแต่งผมก็ลงนิดๆหน่อยๆครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ไปลงพวก ของที่แบบ ของสิ้นเปลือง พวกน้ำมันเครื่อง พวกยาง พวกอะไรพวกนี้ดีกว่า ก็ถ้าจะเริ่มต้น เริ่มได้ครับ ใช้งบประมาณไม่เยอะ อันไหน ยังไม่จำเป็นไม่ต้องลง ก็ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คงประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำในเรื่อง การถอดถ่วงยาง เอ้ย การถอดใส่ยางแล้วก็ถ่วงล้อ แล้วก็ จะมีเรื่องการตัดสายเบรก วัดจากรถ แล้วก็รวมถึงย้ำหัว แล้วรวมถึงการ ขั้นตอนไล่น้ำมันเบรก แล้วก็สำหรับปีนี้อาจจะเดี๋ยวมี ผมมีงานรับงาน service ที่สนามด้วยงานแข่ง ผมจะพาไปดูการทำงานในสนามตั้งแต่วันไปยันวันกลับเลยครับว่า ทำอะไรบ้าง แล้วถ้าอยากแข่งรถ ต้องเริ่มจากตรงไหน เดี๋ยวผมมีมาแนะนำให้ดูแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกด Subscribe กดแชร์ กดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับ ก็จะมีมาแนะนำเกี่ยวกับการทำร้าน การทำรถ แล้วก็งาน service รถในสนาม แล้วก็ การเบื้องต้นการแข่งรถอยากทำอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะพาไปดูให้หมดเลยครับ สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ